ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ สิบ บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fish พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย และในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะมาตั้งชื่อให้กับน้องเสื้อฟ้าคนนี้นั่นเองอ่ามาหลังจากที่พี่ลงคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับผมพี่ก็ขอความคิดเห็นจากน้องๆ FC นะครับว่าช่วยตั้งชื่อให้กับน้องคนนี้นะครับผมโดยก็มีหลากหลายความคิดเห็นมากมายเลยนะครับผมโอ้โหเนี่ยดูจากคอมเมนต์นะครับผม บอกได้คำเดียวเลยว่าบึ้มบึ้มนะครับผมโอ้โหเยอะจัดนะครับผมเป็นพันนะครับผมและพี่ได้รวบรวมคอมเมนต์รายชื่อที่น้องๆ FC ได้ช่วยตั้งมานะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวบรวมมาจนหมดนะครับผมครบทุกคนนะที่รวบรวมมาแค่บางคนเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะครับผมโดยคอมเมนต์ที่พี่เลือกมานั้นนะครับผมจะเป็นชื่อที่พี่สนใจนะครับผมแล้วก็เป็นชื่อที่มีความเป็นไปได้นะว่าจะเอามาตั้งเป็นชื่อนะครับผมโดยชื่อของน้องๆแต่ละคนเนี่ยพี่จะคัดมาหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็พี่จะให้การตัดสินใจครั้งสุดท้ายนะครับผมเป็นคนเลือกก็คือ ซี อี โอ ของพี่นะครับผมนั่นก็คือพี่จะให้ ซี อี โอ เป็นคนเลือกนะคนสุดท้ายถ้าชื่อไหน ซี อี โอ ของพี่เลือกแล้วนะครับผมพี่ก็จะทำการตั้งชื่อให้กับน้องเสื้อฟ้าคนนี้นั่นเองอ่ะแต่ก่อนไปดูเดี๋ยวพี่ประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะที่ได้ game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลไปนะผมและเช่นเคยนะถ้าคลิปวิดีโอนี้กดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผมพี่ก็จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลเช่นเคยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามาด้วยมาผมอันดับแรกพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าน้องเสื้อฟ้าคนนี้มาจากไหนแล้วทำไมต้องตั้งชื่อให้กับน้องเสื้อฟ้าคนนี้ด้วยนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะเห็นแต่อวตารของพี่ร้ายZEZZER นะครับผมแต่ว่ามาครั้งนี้ทำไมมีน้องเสื้อฟ้ามานะครับผมเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับผมในช่องของพี่มันมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งเนี่ยครับผมที่ชื่อว่า ที เอส บี The Story นะครับผมนั่นก็คือมันจะเป็นการสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ map The Strongest ผ่านช่องของพี่นะครับผมโดยแต่เรื่องราวพี่ก็จะใส่เนื้อหาที่มันน่าดูน่าชมเข้าไปแล้วก็ใส่งานภาคเข้าไปอีกด้วยนะครับผมแล้วก็มีการ create ตัวละครขึ้นมาสร้าง role ต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้แบบคอนเทนต์มันน่าดูยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและตัวละครต่างๆที่พี่สร้างขึ้นมานั้นนะครับผมก็จะมีที่มาที่ไปแตกต่างกันนะครับผมแต่ละตัวละครก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองซึ่งเป็นการคิดและก็วิเคราะห์ของพี่เองนะครับผมแล้วก็ create ออกมาในมุมมองของพี่นะครับผมถ้าน้องๆชอบตัวไหนที่พี่สร้างขึ้นมาใน ที เอส บี The Story นะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผมโดยตัวละครน้องเสื้อฟ้าคนนี้นะครับผมที่จะจับเข้าไปอยู่ใน จี เอส บี The Story อี พี สาม นั่นเองนะครับผมอันนี้คือแอบ spoil ไว้เลยนะว่า พี่จะทำ อี พี สาม ต่อนั่นเองครับผมใครที่เป็นแฟนคอนเทนต์ ที เอส บี The Story ก็รอชมได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมก็แนะนำกลับไปดูนะจะได้แบบเข้าใจว่าทำไมพี่ถึงแบบทำตัวละครออกมาเป็นแบบนี้อย่างนี้นะอ่าก็จะประมาณนี้สำหรับที่ไปที่มาของตัวละครน้องเสื้อฟ้านะครับผมก็มารอดูกันว่าน้องเสื้อฟ้าจะอยู่ในบทบาทอะไรนะแต่ว่าอาจจะหยิบมาทำเป็นบางคอนเทนต์ด้วยนะครับผมเหมือนหลายๆคอนเทนต์ที่เคยเห็นผ่านตามาเอาตัวละครจาก ที เอส บี The Story นะครับผมเอามาใส่เป็นเนื้อหาคอนเทนต์ในบางคลิปนะครับผมถ้าใครที่เคยดูช่องพี่มานานๆนะครับผมจะรู้ว่าเอ้ยพี่เอาตัวละครนี้มาใส่ในคลิปด้วยเอาตัวนี้ไปออกคลิปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าอาจจะเคยเห็นบ่อยนะครับผมพี่ยกตัวอย่างตัวละครตัวละครหนึ่งที่พี่เคยทำมานะครับผมนั่นก็คือคนดีนะถ้าใครรู้จักคนดีก็จะอ๋อคนนี้เองเหรอคนดีอ่า อันนี้คือพี่เอามาใส่เป็นบางคอนเทนต์นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับที่ไปที่มาของน้องเสื้อฟ้านะครับผมต่อไปนะผมจะเป็นการตั้งชื่อให้กับน้องนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ตั้งเองเลยอันนี้ก็คือพี่รู้สึกว่าพี่อยากให้น้องๆในช่องนะครับผมมีส่วนร่วมกับการสร้างคอนเทนต์หรือ make คอนเทนต์ของพี่นะครับผมบางคอนเทนต์อาจจะขอความร่วมมือจากน้องๆนะครับผมแต่พี่คิดเองได้แหละแต่ว่าพี่อยากได้ความร่วมมือจากช่องนะครับผมเราอยากแบบอยากให้น้องๆมีความคิดเห็นบ้างเกี่ยวกับคอนเทนต์ของพี่นะครับผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากดูอะไรไม่อยากดูอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยเป็นที่มาของให้ FC ตั้งชื่อให้กับตัวละครตัวนี้นะครับผม ทีนี้นะครับผมเราจะมาดูกันว่ามีคอมเมนต์ไหนกันบ้างนะผมที่พี่คัดมาแล้วก็จะออกช่องนะครับผมไปดูกันเลยครับ โดยคอมเมนต์ทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีด้วยกันถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด คอมเมนต์นะนี่คือยังไม่หมดนะครับผมตอนที่พี่แคปนะครับผมตอนนั้นคอมเมนต์จะรันอยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะถ้าของใครที่ไม่ได้ขึ้นหน้าจอนะครับผมก็แสดงว่าอันนี้มาคอมเมนต์ที่หลังแล้วนะอ่าก็เข้าใจตามนี้นะครับผมแต่ว่าพี่อ่านทั้งหมดแน่นอนนะและต่อไปนี้นะครับผมก็จะเป็นการคัดเลือกมาทั้งหมดสามชื่อนั่นเองนะเพื่อที่จะเอาไปให้ ซี อี โอ ของพี่เป็นคนเลือกมาหนึ่งอันนะครับผมและอันที่ ซี อี โอ ของพี่เลือกมานั้นก็จะนำไปตั้งเป็นชื่อของน้องเสื้อฟ้านั่นเองครับผมมาเรามาดูกันเลยว่าสามชื่อที่พี่เลือกมานั้นจะมีชื่ออะไรกันบ้างนะครับผมและทั้งสามชื่อนั้นก็คือ นี่เลยครับผมอ่าโดยทั้งสามชื่อนี้นะผมพี่รู้สึกว่าน่าเอามาตั้งเป็นชื่อของน้องเสื้อฟ้ามากนะผมเพราะว่าดูมีเอกลักษณ์นะผมและค่อนข้างเหมาะกับตัวน้องด้วยนะครับผมและชื่อทั้งหมดที่พี่รู้สึกว่าเป็นชื่อยอดฮิตที่สุดนะครับที่น้องๆตั้งกันเข้ามาก็คือน้ำใสฟ้าใสนะครับผมอันนี้เยอะมากเลยว่ะโอ้โหไอ้น้องๆอาจจะชอบก็ได้เพราะว่าตัวเอกลักษณ์ของน้องเองก็เป็นสีฟ้านะครับผมน่าจะเหมาะกับชื่ออะไรที่มันฟ้าๆอย่างเงี้ยใช่เปล่า <laughs> แต่ว่ายังไม่เป็นเอกลักษณ์พอนะครับผมพี่ก็เลยเลือกที่จะเอาสามชื่อนี้นะอ่าแล้วก็จะมีชื่ออะไรอีกนะมิกูน้ำข้นน้ำข้นก็มานะอะไรอีกอะที่มันแบบคุ้นๆหูหน่อยลาอูนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ลาอูนก็มาเอออย่างชอบพวกมึงเลยวะเนาะมาผมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะนั่นก็คือพี่จะนำทั้งสามชื่อนี้ไปให้ท่าน ซี อี โอ ของพี่นะผมเป็นคนเลือกมาหนึ่งชื่อนะอ่าเรามาดูกันว่า ซี อี โอ ของพี่จะเลือกชื่ออะไรนะผมถ้าพร้อมแล้วก็มาและ ซี อี โอ ของพี่เลือกเป็นชื่อ ชื่อ ชื่อนี้ครับผม เย้ ก็ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับผมที่ตั้งชื่อให้กับน้องเสื้อฟ้านะผมนั่นก็คือน้องยิ้มแย้มนั่นเองอ่าอย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับผมว่าน้องคนนี้เป็นคนตั้งชื่อให้นะอ่ะ โอเคครับผม ทีนี้น้องเสื้อฟ้าของเราก็ได้ชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอมเมนต์ตั้งชื่อให้น้องกันเข้ามาเยอะขนาดนี้นะครับผมโอ้โห พี่ว่าพี่จะไม่ทำคลิปตั้งชื่ออีกแล้วมันเยอะเกินไปว่ะกูกว่าจะแคปหน้าจอแล้วผมกว่าจะตัดลงได้นะน้องมันใช้เวลานานเกินว่ะเฮ้ยเอาไม่เป็นไรแต่ก็ขอบคุณนะครับผมทีนี้ก็มีชื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้างั้นก็รอดูอ่าคอนเทนต์ ที เอส บี The Story ต่อไปนะผมว่าน้องยิ้มแย้มของเราเนี่ยจะได้อยู่ในบทบาทอะไรนะครับผมอ่าก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก่อนไปเดี๋ยวพี่จะให้น้องยิ้มแย้มนะครับผมมาขอบคุณทุกคนก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปนะครับผมเดี๋ยวให้น้องพูดอะไรสักหน่อยนะครับ
สวัสดีฉันชื่อยิ้มแย้มฉันขอบใจพวกคุณทุกคนมากที่ตั้งชื่อให้ฉันตั้งเยอะแยะเลย ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีเดี๋ยวจะโชว์หมุนแตงโมให้ดูเพื่อเป็นการตอบแทนละกัน ฉันชอบกินแตงโมมากความสามารถของฉันคือหมุนแตงโมได้ สามร้อยหกสิบแปด ล้านชั่วโมงโดยที่ไม่ตกพื้นเลย ตอนฉันอายุได้ สี่สิบ ล้านปีฉันเคยเผลอทำแตงโมหล่นลงพื้นแล้วทำให้โลกแตกตอนนั้นฉันรู้สึกเสียใจมากฉันเลยปลูกแตงโมเพื่อเป็นการทำตอบแทนที่ทำให้โลกนั้นแตกไป หลายคนอาจมองว่าฉันขี้โม้แต่มึงนั่นแหละที่โม้ต่อยกับกูไหมไอสัตว์อย่ามาห้าวมะพร้าวน้ำหอมแถวนี้รู้ไหมนี่ถิ่นใคร